พูดถึงจุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจนี้ค่ะ We Are Young
ครับผม
อ่าต้องบอกว่าเหมือนเหมือนเหมือนทางทางผมเลยครับผมก็ก็ปรึกษากับตุลว่าเฮ้ยเราเราเป็นคนที่ชอบพวกงานศิลปะและเป็น collector อยู่แล้วเนี่ยเราอยากจะมีที่ที่ display งานของเรา
อ่า
ก็เลยแบบเอ๊ะเราจะหาที่ที่ไหนดีที่จะสามารถมา display ได้ครับ ก็รู้สึกว่าอ่าช่วงคือตุลเป็นเจ้าของโครงการ The Glass บางนาก็ก็ก็จะมี space ของ Specialty Coffee อยู่ ก็เลยแบบเนี่ยชวนแอนกับแนนที่เขามีต้องบอกว่าเก่งด้าน interior เราก็เชี่ยวชาญด้านกาแฟด้วย
อืม
ก็เลยมาฟอร์มทีมกัน 4 คน
อืม
แล้วก็แบบเราจะไปในทิศทางไหนดีครับผมก็ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราเอาคาเฟ่กับงานศิลปะมาผสมกันจะเป็นยังไงบ้าง เราก็เลยชวนเนี่ยศิลปินคนแรกของเรา คุณตั้มบุญฤทธิ์มา collab ในโปรเจกต์แรกของเราครับผม
อืมเรื่องความท้าทายของงานของการจัดตั้งหรือว่าการทำธุรกิจครั้งนี้คืออะไรเหรอคะ
คือฝั่งผมกับพี่มิวอ่ะบอกเลยว่าไม่เคยทำธุรกิจเกี่ยวกับของกินอาหาร
เออ เออ
มาก่อนเลยครับ ฉะนั้นนี่คือการแบบการเริ่ม pioneer ครั้งแรกแบบตอนแรกเราปรึกษาแอนกับแนนซึ่งแบบเป็นเพื่อนสถาปัตย์ตุลแล้วก็แบบเขาทั้งคู่เคยมีประสบการณ์การเปิดคาเฟ่อะไรเงี้ยแต่ด้วยมันมีการเอาคอนเซปต์ใหม่เข้ามาด้วย แล้วก็เราก็อยากใส่เต็มที่ทั้งคุณภาพทั้งแบบการตกแต่งบรรยากาศอะไรเงี้ยครับผมดังนั้นก็เลยต้องแบบโอ้โหร่วมมือกันแบบ
อืม
create แบรนด์นี้ขึ้นมาใหม่
อืม
สูตรกาแฟเมล็ดกาแฟ detail ทุกอย่าง วัตถุดิบอาหารรวมถึงแบบงาน interior แล้วก็ศิลปะที่นำมา collab กันเนี่ย คือเกิดจากความแบบตั้งใจกันมากๆ แล้วก็ใช้เวลา develop ค่อนข้างนาน
อืม
delay มา 3 เดือนแล้วครับ แต่ว่าวันนี้ก็เป็นเรื่องยามงามดีก็คือได้เปิด
แต่แต่แต่ต้องบอกว่าขนาด delay แล้วนะครับ ยังยังเปิดเป็นที่แรก ๆ ตรงนี้เลย อันหนึ่งข้างบ้านไม่มีใครเปิดให้เลย
ใช่โครงการใหม่โครงการใหม่ครับ
พอพอ พอเมื่อกี้พูดถึงว่ามีการพูดคุยมันนานแค่ไหนคะว่าจะสรุปว่าเออโอเค อันนี้เอาคนนี้ดึงมาช่วยโปรเจกต์นี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมปีหนึ่งเนาะ
เกือบปีเกือบปี
อืม
เกือบปีครับเกือบปี
ใช่
อือหือ
คือโอ้โหเราเคยเป็นแบบผู้บริโภคอะเนาะไปแต่ละคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบโอ๊ยมันคงไม่มีอะไรแบบยาก มันก็เห็นเปิดกันได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยโหพอมาลงมือเองก็รู้เลยฮะหาทำอยู่
ทำ
เออเออ
หาทำ
ดี detail มาดูค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่า
เยอะมาก
ครับ
รายละเอียดของเขาเรียกนะรสชาติกาแฟเองหรือว่า
มันต้องใส่ใจเนาะอืม
เนาะความใส่ใจความอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไง
ใช่คือด้วยร้านเรามันเป็น combination ถ้าอ่ะทุกคน search ใน Google Map อะครับ มันจะเห็นว่า We Are Young แล้วเป็นคาเฟ่ Brunch and Art ก็
อือหือ
อืม
คือเป็นการ combination ทั้งตัวเครื่องดื่มอาหาร แล้วก็งานศิลปะเข้าด้วยกัน
อือหือ
ที่งานศิลปะของพี่พี่พี่ตูนกับพี่มิวก่อนค่ะที่เราถืออยู่คืออะไรนะคะ
นี
นี่คือน้องบับบ้า
่
เอ
ครับ
ชื่ออะไรนะ
อ
น้องบับบ้า
บ้าบ้า
แปลว่า
คือ คือชื่อบับบ้ามันจะพ้องมาจากคำว่า buddy
อ่
อ๋
ก็คือเหมือน
า
อ
แบบถ้าเรามานั่งที่ร้านกาแฟร้านนี้เนี่ยเหมือนจะมีเพื่อนเพื่อนรู้ใจที่จะ
เออ
โอเค
คอยสร้าง energy positive
เออ
อ่
เอ
ให้
า
อ
น้องจะมีเสียงหัวเราะเหมือนพี่มิวไหมคะ
แรงอยู่นะ
เออ
ทำเป็น 3D อย่างเงี้ยเหรอ
น้องมีหลายหน้านะน้องมีหลายหน้า
เออ เอาล่ะล่ะล่ะ
ใช่
คือตัวบับบ้าเนี่ยเราก็ develop มาหลายแบบนะครับ
อืม
อืม
คือจริงๆ อยากเล่าเรื่องให้ฟังอันนี้มันเออนี่นี่นี่
นี่
เอออวด
นี่
ให้ดูหน่อย
เลยหมดเลย
หมดเลย
มันเคยเป็นทั้งเหลี่ยมทั้งแบบรีทั้งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าน้องก็ออกมาเป็นอันนี้เป็นเม็ดกาแฟนะ
อ่า
แล้วก็ถ้าสังเกตตัวหมวกดีๆอะเขาจะเป็นแก้วกาแฟคว่ำอยู่ใช่ใช่ครับผม
ก็คือช่วยกันออกแบบเลย
ใช่ก็นี้นี่ก็คือต้องบอกว่าเรามีดีไซเนอร์อีกคนหนึ่งครับผมที่ที่ช่วยดีไซน์ร่วมกัน
Branding ใช่
ใช่แล้วทั้งทั้งทั้งสี่คนเนี่ยก็คอย develop มา คิดว่าน่าจะหกเดือนได้นะสำหรับตัวเนี้ย
ใช่ค่ะ
แล้วก็หลักๆที่เราเลือกสีส้มเนี่ยเพราะว่าเหมือนตามจิตวิทยาสีส้มมันจะเป็นแบบเพิ่มความเพิ่ม energy
ค่ะ
แล้วหลักๆก็เป็นเรื่อง appetite สำหรับความอยากอาหาร ก็รู้สึกว่าเอ้ยมานั่งทานกับสีส้มๆแล้วก็น้องสีส้มด้วยเนี่ยก็น่าจะแบบอยากทานอาหารร้านกาแฟเพิ่มมากขึ้น
อันนี้คือเราจะได้เห็นตลอดเลยทั้งเพราะว่าเป็นมาสคอตของร้านถูกไหม
ใช่
ใช่
ส่วนการ collab นี้ค่ะกับพี่ตั้มเอง
อ่ะให้พี่ตามเล่าให้ฟัง
โอเคครับ ก็จริงๆ เริ่มจากว่าผมว่ารู้จักพี่มิวมา
ไม่รู้จัก
นาน
เดี๋ยวเขายกกลับ
รู้จักรู้จักมานานแล้ว
รู้จักมานานรู้จักมานาน
แล้วเขาก็เป็น collector ที่เก็บงานผมด้วย ทีเนี้ยพอเขามี concept ว่าอยากทำร้านคาเฟ่ที่เป็นแกลเลอรี่ด้วยอะไรเงี้ยเขาก็เลยมีการมาเชิญชวนเนาะทีเนี้ยเราก็คิด character หนึ่งขึ้นมา เป็นสุนัขคาวาเลีย ชื่อว่าน้องปานดาวอะครับเป็นเป็นน้องหมาที่มีปานรูปดาว ซึ่งหน้าเขาอาจจะดูจ่อยๆ แต่ว่าปานรูปดาวเนี่ยครับเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง ถึงแม้ว่าชีวิตเราอาจจะแบบมีความเจ็บปวด มีความจ๋อย มีความเศร้าๆบ้าง แต่ดาวก็ยังเป็นความหวังเสมออะไรเงี้ยครับ ทีเนี้ยก็มีการเอามาอยู่กับน้องบับบ้า ซึ่งน้องบับบ้าเขาก็จะมีความเอ่อขี้เล่น มีความแบบ
Cheerful
cheerful อะไรเงี้ย ทีเนี้ยมันก็จะเกิด contrast บางอย่างที่บับบ้าเขาก็ชวนปานดาวไปทำอะไรสนุกๆด้วยกันครับ
การพูดคุยระหว่างน้องสองคน
อะไรอย่างเงี้ย
คือต้องบอกเลยว่าหลายคนเป็นแฟนคลับงานของตั้มมูรินคือตั้มเขาก็จะมีเรื่องราวเป็นแบบเหมือนการถ่ายทอดแล้วก็เปลี่ยน character ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่คิดว่าปานดาวเนี่ยหลังจากนี้ก็คือแบบตั้งใจเป็นสื่อสารแบบว่าเป็นเรื่องราวยาวๆไปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
กับการทำงานกับ MewTul เป็นไงบ้างคะพี่ตั้ม
อ๋อ
เมาซิเมาเมา
คือคือส่งอะไรให้ดูก็ผ่านหมดเลยก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าตั้งใจดูหรือเปล่า
ไม่ต้องบอกว่าคือไว้ใจเพื่อน
ดูจริงหรือเปล่า
จริงจริง
ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรครับว่าส่งอะไรดูเขาก็ชอบหมด
อ่าแสดงว่าเรารู้ใจ
รู้ใจกันรู้ใจกัน
รู้ใจกัน
ปัญหา
อยากให้ partner เล่าเรื่อง interior ให้ฟังนิดหนึ่ง concept อะไรเงี้ย
ที่มาที่มาแบบการตกแต่งร้าน
จริงๆที่มาคือมันมาตั้งแต่ตอนที่เราเริ่ม develop branding กันทุกอย่างแล้ว ชื่อแบบ We Are Young คือมันอยู่ในชื่ออยู่แล้วว่าเราอยากให้มันมีความแบบสนุกเอ่อแบบ lively ตลอดเวลาอะไรเงี้ย แต่ในขณะเดียวกันเราก็ยังอยากเสิร์ฟความเป็นคาเฟ่ที่แบบคนมานั่งแล้วแบบผ่อนคลายมาได้ทุกวันมาแล้วมาอีกไม่เบื่ออะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยจะผสมผสานความที่มีความแบบ cozy นั่งสบาย แต่ในขณะเดียวกันก็คือมีความสนุกปนอยู่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นแบบเอ่อ decoration ต่างๆ ไฟการเล่นไฟถ้าเกิดแบบทุกคนเห็นอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าแบบสีสันสีส้มอะไรเงี้ยที่เราใส่เข้าไปรวมถึงพวก เอ่อผนังต่างๆ เราสามารถมีผนังโลกหรือว่าตัว display ที่แบบ artist แต่ละท่านนะคะเวลาเราเข้ามา collab กันก็แต่ละครั้งที่เข้ามาแต่ละแต่ละ season อะไรอย่างเงี้ยบรรยากาศก็จะไม่เหมือนกันสักครั้ง
ค่ะหรือว่าตัวเอ่อที่นั่งอะค่ะก็จะมี seating ที่หลากหลายนะคะถ้าเกิดสังเกตหรือว่าแบบมีโต๊ะตรงกลางที่สามารถจัดอีเวนต์หรือกิจกรรมที่เปลี่ยนไปในทุกๆแบบเอ่อ season ได้ค่ะก็
สวยไหมฮะเดี๋ยวนะ
เออ
สวยมากแบบถ่ายรูปขึ้นภูมิใจ
ถ่ายรูปขึ้นด้วย
ใช่
อยากให้ทุกคนเข้ามารู้สึกแบบเป็นเด็กกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง
สำคัญ อืม
อืม ได้ energy อะไรกลับไป
ค่ะมี energy กลับไปค่ะ
แล้วแล้วปัจแล้วปัจจุบันในในร้านคือปลั๊กเยอะมากครับ
ที่จริงแล้ว ปลั๊ก
เหมือน
อ๋อ
เหมือนมา standby สำหรับคนที่
นั่งได้
อ่า
เข้ามาทำงานได้
เพราะโซเชียลสำคัญเนาะพี่มิวเนาะ
โซเชียลสำคัญ
ใช่ พี่ๆคนไหนว่างๆ อยากมานั่งเคลียร์งานนะครับ เชิญได้เลยครับพี่เคลียร์ได้ทั้งวัน
เออ เก็บงาน
ครับ
อืม
แอร์เย็นฉ่ำแน่นอน
เออ
ที่จริงแล้วร้านนี้เหมาะกับใครคะ
เออ
อันเนี้ยตอนตอนที่เราแบบทำ marketing survey อะครับผมเหมือนพอพอเราดูกลุ่มลูกค้าที่อยู่ในบริเวณนี้รวมรวมทั้งบริเวณรอบนอกเนี่ยจะจะจะรู้ได้เลยว่ากลุ่มลูกค้ามีความอายุหลากหลาย
อืม
แล้วก็หลากหลายวัยด้วย แล้วก็อาชีพการงานก็หลากหลายด้วย ก็รู้สึกว่าตอนที่ปรึกษากันในภายภายใน partner นะครับผมก็อยากให้ร้านเนี้ยมันสามารถตอบโจทย์ได้ทุกเพศทุกวัย
อืม
ก็เลยทำให้เกิดชื่อ We Are Young ขึ้นมา เพราะว่าไม่ว่าจะเราจะอายุเท่าไหร่ เราจะทำอาชีพอะไร แต่เราก็มีความเด็กอยู่ในใจเสมอ
อื ม
ก็เลยตั้งชื่อ We Are Young แล้วก็อยากให้ทุกคนที่ได้เข้ามาในร้านเนี่ยได้รับ energy นี้กลับไปด้วยครับ
ก็คือเดินมาหน้ามุยมุยๆแต่เข้าร้านปุ๊บ
สนุกเลย
หน้าเด็กเลย
เด
เออ็
ก
แล้วตอนเดินออกไปคือยิ้มเลย
ทำไมพี่รถเหมือน
เออ
18 เลย
เออ
บอก
เสพเสพงาน art ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออเห็นปันดาวยิ้ม
เป็นเป็นชั้นชื่อ
เอออ่ะฝากหน่อยค่ะ ฝากแบบแฟนๆให้แบบมาเที่ยวชมมา
ได้ครับ
แนนแอนมาแนนแอน
ชิม
ได้ค่ะก็ถ้าเกิดว่าใครมองหาที่ hang out ใหม่ๆนะคะย่านบางนาหรือว่าแบบหาที่นั่งทำงานหรือว่าเออมานั่งแบบพูดคุยเจอนัดเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
Interior สวยๆกาแฟอร่อยอร่อย
สวย อร่อย
กาแฟหอมๆ
Brunch
brunch อร่อยอร่อย
อร่อยๆนะคะ
ครับก็ฝากด้วย
แล้วก็มีงาน art ที่สวยงาม ใช่
ที่ We Are Young Cafe นะครับโครงการ The Glass Market บางนา เปิดบริการเต็มรูปแบบแล้วนะครับผมชอบยังไงไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้
เออ
เราพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา
อื
ครับ
ม
แวะเวียนกันมาได้เลยครับผมตั้งแต่8โมงเช้ายัน6โมงเย็นครับผมแล้วก็ต้องต้องกระซิบว่าเดี๋ยวจะมีเฟสต่อไปด้วยที่อาจจะเปิดกลางคืน
โมงเย็นครับผม
ก็รอก็รอ
อืม
รอต่อ
ติดตาม
มีอะไรให้จีบ มีอะไรให้จีบเออ
เออเออ เลิศเลิศ
มีอะไรให้จีบได้เลย
เอออยู่ในจิตโอเคไหมคะโอเคครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอ insert นิดนึงค่ะ
เดี๋ยว insert ก่อนนะ
เอาปานดาวมาให้ตั้มถือไหมไอ้โคมไฟอ่ะ
ไม่เป็นไรก็ได้
โอเค
ไม่ไอตัว sculpture ใหญ่
โอ้ยตัวใหญ่
เออ
อันนี้นะคะหนึ่งสองสาม